มาดีพี่น้อง มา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 แซ่บทะลุฟ้าอีกแล้ว เอิ้นเทวดามากินน้ำคือเก่าคือเดิม เว้ยต้มเครื่องในขมขมเครื่องในงัว เครื่องในซี้นบ้ายต้มซี้นเครื่องในขมบ้ายจักสิเว้าแนวใดดอกเอ้า แจ่วแมงดา ลวกผัก เบิ่ยมามามา ข้าวเหนียวตัวเนี่ยให้สาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นำเสนอ
โอ้ยนี่แหละข้าวเหนียวติดมือผู้ขาจ้อย
ข้าวเหนียวติดมือเจ้าทรายบ่นี่
ใส่อยู่ เป็นข้าวเหนียวเก่า
อืมเพราะว่าเจ้าบ่ทรายดอกนี่เบิ่งทรงนี่
ใส่ ใส่กระด้อง
อืม
ติดกระซ่างเขาก็ก็กินได้คือเก่าก็บ่ได้สนใจ
อืม อืม เขาเจ้าปั้นบ่เป็นพี่น้อง
อืม
ทางอีสานใต้เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเหนียวกัน
อืม
<laughs> เพิ่นกินแต่ข้าวเจ้า อ่าพี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเป็นทางการกินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้เว้ย ขนาดคักขนาดพุ่นนะ ต้มเครื่องในนะ มึงติ แซ่บคักขนาดนั้น แจ๋วๆเลย พุ่นนะ มีสมกับคำใหญ่ๆห้าหมกตูมจวบจวบเอา จวบจวบเอาพุ่นนะอีพุ่นนะ
โอ้ยลืมค่ะ
ไปเอามาใช่ไหมข่าอ่อนต้มนะโอ้ย
ของแซ่บมื้อเช้ากินเกือบหมดแล้ว
เจ้านี่นะ พุ่นนะ สร้างว่าแต่กินผู้เดียวใช่ไหมเจ้านะ โอ้ขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปครับมาเบิ่งมาแย่ง ไปลองเบิ่งกันนะจักบาท สดนี่แหละ
ผู้ขากินสิหมด แล้วล่ะพี่น้อง แซ่บ
สุดยอดเลย
ๆแซ่บแห้ง
ตุ่มขม
แซ่บปะของลุง
อืม
เพราะว่าลุงเราเฮ็ดจังได๋
คุณนะคะก็มี
เด้อพี่น้อง
เอาเอา
เจียวบังได้บ่เนี่ย
เจ้าบอง เจ้าบองไม่มีสมคุณนะคุยเจ้าบองข้ามบางไงเลย
ผักกับหม่วนใส่หม่วนใส่
ว้าเอาอันนั้นมาพี่ เจ้าน้ำนะ
ทุกคน
คุณนะผักคุณนะเบ้ยผักขนาดข้าวห้าวบักตูมเลย เอาพี่น้องบองไปทุกทุกคน
อืม
เขามาเบิ่งมาแย่งกะ
แซ่บมากพี่น้อง
ขอให้รุ่นดีร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ
เออนี่
โชคดีมีชัย หวานเอ้ย ฟินขนาดสุดๆเลย
สุดๆผู้ใดว่าดิฉันอันนี้บ่เป็นให้บ่
เฮ้ย <laughs> คุยแก้ววันนี้ป้ามลงไป
ผัก
ทำไงเอาผักสลับสโนลวก ผักบุ้งลวกงาวลงไปเฮ้ย แซ่บดึงหัวออกจะหยอกจะหยอกหมดแล้วพี่น้อง แซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำคือเก่าคือเดิมพี่น้องไปละครับอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับ เอาละครับ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กินจักสอนกันนะว่าอะไรกันสดอีกจักข้ามกันนะ มันสิมีแห้ง อืม ขมๆสุดยอดมาแล้วครับบ๊ายบายครับ
พี่น้อง ข้าวเหนียวห่อกระดาษได้ใบ
อืม
เครื่องเดือนก็บ่เสียพี่น้องสิบอกให้
อืม พออยู่ในตู้เย็น
อืมห่อเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็น
<laughs>
ห่อกระดาษเขามันไกลอ่ะพี่น้อง
อืมห่อไว้พร้อมแห้งอยู่ในตู้เย็นแห้งบ่เสีย
แห้งอยู่ในตู้เย็นแห้งบ่เสียบัดนั้นเนี่ยหนึ่งเต็มเสียเสีย
อืม อืม เอาละครับพี่น้องลำลาพาจาก
ตู้อีกคือเก่าพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย หวานนะ
เดี๋ยวก่อนใส่ก่อนจะทีล่า
เอาเอาลงไป
เบิกใส่ทีล่ายังไงหรอ
อืมเอากินลงไปงาลงไป
ของแซ่บ
ครับยังไงยบ
อืมแซ่บแห้ง
ปิ้นปิ้นเอา เอาละบะลำลาพาจากพี่น้อง
เอาพี่น้อง ทั้งทั้งคำเขาทั้งสีล่าพี่น้องด้วยพี่น้องบ๊ายบายคลิปนี้ก็พ้อกันซ้ำนี่เนาะ
อืม
ก่อนนุ่งหัวมวลพี่น้องแซ่บๆนั่งกันเขาแรงเฮ้า
อืม อืม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องหักพี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า
ลำลาพาจากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนครับผม อืมผมกำลังกินไงเลยคน
แซ่บแซ่บทุกคน ฉันว่าพี่น้องหลับ
บายครับบาย